สวัสดีครับ ยาเหน็บ ทวาร กับยาเหน็บช่องคลอด วิธีการเหน็บเหมือนหรือต่างกันอย่างไร สวัสดีครับ ผมเภสัชกรวัชรินทร์แท่งทองและเภสัชบิวนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมา แนะนำวิธีการขั้นตอนการใช้ยาเหน็บนะฮะที่ที่ถูกต้องนะฮะให้เกิดให้เกิดความปลอดภัยเผื่อท่านใดยังสับสนเรื่องของขั้นตอนหรือว่ายังไม่ชัวร์ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลย ทั้งเหน็บทวารเหน็บช่องคลอดเนี่ยลักษณะอาการวิธีการในการเหน็บเนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวยาเหน็บช่องคลอดนะมันจะเป็นตัวยาเม็ดที่มันอัดเม็ดไว้ เป็นยา เหน็บ ทวารนะยาเหน็บทวารเนี่ยมันจะเป็นขี้ผึ้งทุกคน เนี่ยอันนี้เป็นมันๆเยิ้มๆนะ preparation หรือว่ารูปแบบของยาต่างกัน ถ้าเป็นในกรณีของยาเหน็บทวารนะมันเป็นขี้ผึ้งถ้ามันละลายนะครับมันอยู่ในซองแล้วเวลาเอาเราเอามือจับนะมันไม่ได้เป็นก้อนอยู่ ให้นำไป freeze ก่อน พอ freeze เป็นก้อนแข็งแล้วค่อยเอาออกมาใช้ มันจะได้ฟอร์มตัวเป็นก้อนแบบนี้ นะฮะส่วนตัวยาที่เป็นยาเหน็บช่องคลอดเนี่ยมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นขี้ผึ้งมันก็ไม่ได้ละลายไม่ต้องทำอะไร นะฮะเวลาจะนำมาใช้แค่จุ่มน้ำก่อนเนาะทีนี้เดี๋ยวดูขั้นตอนนะขั้นตอนคือต้องล้างมือให้สะอาดเช็ดมือให้แห้งก่อนนะฮะเหมือนเดิมเลยเหมือนทุกๆการใช้ยาเทคนิคพิเศษนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการนะครับนะ เออเวลาเราอ่านคำแนะนำเราอาจจะงงเนาะทีนี้เดี๋ยวดูภาพตามนะฮะเอาเป็นเหน็บช่องคลอดก่อน ให้เหน็บช่องคลอดนะฮะท่านสุภาพสตรีท่านผู้หญิงนะฮะให้นอนราบไปกับพื้นในลักษณะแบบนี้นะขาล่างเหยียดตึงนะฮะชันเข่าขึ้นเล็กน้อยทั้งสองข้าง ถ่างขาออกพอประมาณเห็นไหม ชันเข่าขึ้นเล็กน้อยถ่างขาออกพอประมาณ ยา จุ่มน้ำนิดนึงให้เอาด้านปลายแหลม สอดเข้าไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้โอ้ my god ให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะฮะทุกคนแล้วก็ทำอย่างไรหนีบไว้ หนีบไว้จนยาละลายจนซึมไปจนหมดนะฮะถ้ามันเลอะมันซึมออกมาข้างนอกก็สามารถที่จะซับได้ นะฮะสามารถที่จะซับได้แล้วก็นอนได้เลย นะฮะอันนี้คือการเหน็บช่องคลอดแต่บางทีมันอาจจะไม่สะดวกบาง ยาบางยี่ห้อเขาก็จะแบบใส่ไม้มามีมีไม้มาให้ยาวๆเป็นตัวช่วยก็ให้เอายาเนี่ยวางบนไม้แล้วก็ดันเข้าไป นะฮะเหน็บทวารบ้างก็ใกล้กันทุกคนนอน นอนลงไปให้ราบให้กับพื้นนะครับตะแคงตัวทีนี้ ตะแคงขาล่างให้เหยียดตึงทวารเนอะ ขาบน งอขึ้นมาเล็กน้อยให้ทวารเปิด ขี้ผึ้งจุ่มน้ำนิดนึงปลายแหลมนะฮะใช้ปลายด้านแหลมดันเข้าไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ แป๊บหนึ่ง รอให้เขาละลายก่อน นะเสร็จแล้วก็นอนได้ ก็นี่จะเป็นขั้นตอนของการใช้ตัวยาเหน็บทวารเหน็บช่องคลอดนะฮะอย่างอย่างสั้นๆ แล้วก็กระชับเพื่อให้มีการใช้ยาได้อย่างถูกต้องได้อย่างปลอดภัยนะฮะแล้วก็ไม่เกิดอันตรายข้างเคียง ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อยากจะฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะฮะช่อง DaRaPharma นะฮะด้วยนะครับนะต้องขอขอบคุณที่ทุกคนให้การติดตาม ทีนี้ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้หรือว่าอยากจะให้เล่าเรื่องอะไรก็แชร์กันมาได้นะครับ